สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาดูวิธีการเลาะกระดูกปีกไก่กันครับ เริ่มจากการล้างปีกไก่ให้สะอาด อุปกรณ์ที่ใช้เราใช้มีดขวานนะครับ เริ่มต้นที่โคนปีกไก่ เราใช้มีดเฉือนไปโดยรอบๆของกระดูกนะครับ เฉือนไปโดยรอบๆ พอครบแล้วเราใช้มีดสอดให้แนบกระดูกนะฮะ เพื่อตัดเส้นเอ็นโดยรอบ สอดเข้าไปแล้วลากมีดไปทางด้านโคนปีกนะครับ รอบแล้วเราใช้นิ้วจับที่ตัวกระดูกนะครับ โอ้นี่เหลืออีกเส้นหนึ่ง สอดเข้าไปนะครับแล้วก็ตัดใช้นิ้วจับที่กระดูกแล้วลูดออกแรงลูดลงไปทางข้อต่อปีกนะครับ พอลูดสุดแล้วลูดไปให้สุดนะครับ ใช้มือบีบเอาไว้นะครับ จะเห็นโคนกระดูกข้อต่อนะครับ ใช้มือบีบไปให้ตึงนะครับ แล้วใช้มีดเฉือนลงไปครับ เฉือนไปโดยรอบๆ ทำอีกฝั่งหนึ่งครับ เสร็จแล้วใกล้หลุดแล้วนะฮะ ใช้นิ้วหักกระดูกไปแล้วนิ้วหนีบเอาไว้แล้วก็เฉือนตัดเอ็นออกครับ เสร็จแล้วเรามาเลาะกระดูกช่วงปีกล่างครับ ตรงนี้เอ็นจะเยอะหน่อย เราก็ใช้มีดสอดเข้าไป แล้วก็ตัดเส้นเอ็นนะครับ พอเราเปิดกระดูกมาแล้วมันจะเห็นเป็นสองชิ้นนะครับ ก็ตัดสอดมีดตรงกลางแล้วตัดออก กระดูกก็จะแยกออกจากกัน เราเริ่มจากกระดูกชิ้นเล็กก่อน ใช้วิธีเดิมฮะ นิ้วจับกระดูกแล้วลูดลงมา มาที่กระดูกชิ้นใหญ่กว่า ตรงนี้จะเอ็นเยอะ เราก็ใช้ใช้มีดสอดแนบกระดูกแล้วเฉือนเส้นเอ็นออก สอดเข้าไปตวัดขึ้นไปด้านบน พอตัดเอ็นหมดแล้วนะครับ เราก็ใช้วิธีเดิมครับ นิ้วจับกระดูกบีบไปแล้วลูดลงไป ลูดลงไปให้ถึงโคนปีก ปลายปีก ปึ๊บ อันนี้ก็หลุดออกมาแล้ว แต่บางครั้งเนี่ยมันจะไม่หลุดนะครับ เหมือนชิ้นเล็กเนี่ย พอเราเห็นโคนแล้วเราก็ใช้มีดเฉือนตรงรอยข้อต่อ ค่อยๆเฉือนนะครับ แนบกระดูกแล้วเฉือนลงไปครับ หลุดหมดแล้ว แล้วก็พลิกกลับด้านมาครับ เสร็จแล้วครับ เรียบร้อย โอเคครับ ไว้คลิปหน้าเรามาดูว่าปีกที่เราเลาะจะทำเป็นเมนูอะไร สวัสดีครับ